สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 กันยายน 2567 นะคะสำหรับในวันนี้นะ เจอกันกับแอตาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะลงในทางให้ 2 EP นะก็คือ EP ที่ 17 และ 18 นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 17 ของงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะ แนวทางนะคะก็จะมีในทางของเลขเด่นหลัก 10 บนแอดเวียงพิง แนวทางแอดสุย แนวทางของแอดหนุ่มนาเดีย แนวทางของบ้านไผ่เมืองพลรวมถึงโคมประทุมทองนะ แนวทางของแอดจิน แนวทางของอาจารย์คม ซึ่งได้มาเป็นทางเลขเด่น 2 ฉบับนะคะ แนวทางของแอดเอ้ยลา แนวทางของแอดปรีชา แล้วก็เลขดับล่างแอดนันนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของ เลขเด่นหลัก 10 บนแอดเวงพิงที่แล้วก็ ลงให้อยู่ใช่ไหมก็เข้าที่เลข 6 ใช่ไหมคะ 6 นั้นนะคะอยู่ที่หลัก 10 บนนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาเรียบร้อยมีท่านนึงได้ขอมาด้วยนะคะ ให้มาก็จะมี 0 1 2 4 6 7 8 9 นะคะ ดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่า ท่านที่รอลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดสุยงวดที่แล้วนั้นสุยไปไม่เข้าใช่ไหม ในงวดนี้นะคะได้มาแบ่งปันเหมือนเดิม แนวทางให้ชุด 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 1 3 1 6 1 7 3 6 3 7 และ 6 7 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะคะแอดสุยนะ ขอให้ถูกไม่สุยเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดหนุ่มนาเดีย หรืออาจารย์หนุ่มนาเดียนะสำหรับเจ้านี้ไม่ค่อยได้ลงให้นะคะ คือไม่ได้ข้อมูลมานั่นเองสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะคะ ให้มาเป็นแนวทางชุด 2 ตัว สามารถมาได้ทั้งบนล่างนะคะ ก็จะมี 1 3 1 5 1 7 6 1 8 1 6 0 7 0 8 0 7 2 8 2 9 3 และ 97 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันแอดหนุ่มนาเดียนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านนี้แอดคมหรืออาจารย์คมนะคะ เจ้านี้เนี่ยแอดได้มา 2 ฉบับนะ ฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างที่มี 3 ตัวนะคะงวดที่แล้วนั้นเข้าใช่ไหมเข้าที่เลข 6 เลข 7 โอ้ 3 6 7 เข้าหมดเลยใช่ไหมคะ3นะคะอยู่ที่ หลัก 10 ล่างใช่ไหม 6 อยู่ที่หลักร้อย หลัก 10 บนและ เลข 7 อยู่ที่หลักหน่วยล่างนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ แนวทางของแอดคมให้มาเด่นบนล่างแบบ 3 ตัวอยู่ที่ 0 3 4 นะคะก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ ต่อไปหน้าฉบับที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างแบบ 4 ตัวนะคะงวดที่แล้วเข้าไหมงวดที่แล้วก็เข้าที่ เลข 2 กับเลข 6 ใช่ไหมคะ2อยู่ที่หลักหน่วยบนและเลข 6 นั้นอยู่ทั้งหลักร้อยและหลัก10บนนั่นเองนะคะ ในงวดนี้ให้มาเรียบร้อยนะคะ แนวทางเด่นบนล่างแบบ 4 ตัวที่ 4570 นะงวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่าท่านที่ตามหา หรือว่ารออยู่ลงให้เรียบร้อยนะคะ แอดคมเลขเด่นบนล่างแบบ 3 ตัวและ 4 ตัวนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ซึ่งฉบับบ้านไผ่เมืองพลเนี่ยแอดได้มาเป็นแนวทางเลขเด่นเท่านั้นนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเลขเด่นเข้าที่เลข2นะคะ2อยู่ที่หลักหน่วยบน ในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 1 5 8 นะคะ3ตัวนี้นะสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ และอีกฉบับหนึ่งนะคะเป็นฉบับคมประทุมทองซึ่งรวมถึงเลขเด่นด้วยนะคะ ให้มางวดนี้เด่นที่ 4 5 6 เด่นสุดที่ 5 นะคะ2ตัวนั้นให้มาก็จะมี 50 51 53 54 57 และ 58 นะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลฉบับคมประทุมทองนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดจินนะงวดที่แล้วนั้นให้มานั้นไม่เข้าใช่ไหมหลุดไปนะคะแต่ถ้าใครกลับหัวก็อาจจะได้นะคะใช่ไหมในงวดนี้นะคะ ให้วิ่งรูดอยู่ที่ 6 กับ 7 เน้นที่ 7 นะ 2 ตัวนั้นนะคะให้มาก็จะมี 70 72 75 79 60 65 67 และ 69 แล้วให้ 3 ตัวมาหางเดียวคือ 607 นะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะเข้า หรือเปล่านะคะแอดจินนะก็นำมาแบ่งปันเหมือนเดิมมีใครที่รอเจ้านี้อยู่ไหม นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของแอดเอ้ยหล่านะคะ เจ้านี้แอดได้มาเป็นแนวทาง บนล่างนะคะ บอกว่างวดนี้เนี่ยให้วิ่งบนที่ 7 นะคะ 2 ตัวเน้นที่ 72 นะคะ ส่วนทุก3ตัวให้มา 3 หางคือ 172 472 และ 972 นะคะ แล้วก็แนวทางล่างให้วิ่งที่ 4 นะคะ ในทางล่างให้วิ่งที่ 4 เนาะแล้วก็ส่วนล่างนั้นก็ให้เน้นที่ 40 43 และ 47 นะคะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมก็ลุ้นกันนะแอดเอลานะคะสำหรับในงวดนี้เนี่ย ได้มาแบ่งปันก็ลุ้นกันเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดปรีชานะคะ เจ้านี้ได้มาเป็นบางงวดนะคะงวดที่แล้วต้องบอกว่าไม่เข้านะคะ หลุดไปสำหรับในงวดนี้ให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ 3 ตัวและ 2 ตัวก็ตามนี้เลยนะคะถ้าชอบหางไหนชอบแนวทางไหนนะคะก็จัดกันไปเลยสำหรับชุด 3 ตัวแล้วก็ชุด2 ตัวของแอดปรีชานี้นะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะ แคปหรือยังคะถ้าแคปแล้วนั้นก็ขอเลื่อนผ่านเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขดับหรือผิดท้ายที่เลขดับล่างแอดนันหรืออาจารย์นันนะคะ ซึ่งที่แล้วให้ดับล่างที่ 6 ผ่านไหม ผ่านนะคะ ผ่านเพราะว่าออกอะไรออก 37 นั่นเองนะสำหรับในงวดนี้นะคะ ให้มาเรียบร้อยนะคะ แนวนั้นก็ให้ดับล่างที่เลข 4 นั่นเองนะคะ ก็งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกไหมสำหรับเลขดับนะคะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP แต่บาง EP อาจจะไม่มีนะคะท่านใดที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยนะคะค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 17 ของงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะ ท่านใดที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ